โอ้ครับงาน ระลึกถึงสมเด็จพุฒาจารย์อาจนะครับ อยู่บ้านโต้นครับพี่น้องอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ครับ โอ้ คนหลายแห่งครับผู้เฒ่าผู้เฒ่า เงินดอกไม้ เฮ็ดงามๆเนาะนี่ คุณครับโอ้120 ปีแล้วครับ ชาตการ
หน่อยไปขี้ข้อแล้วเนี่ยตบหัวมันเหมือนเป็นไก่หัวไก่บวมเลย
โอ้นำต้นเงินไปถวาย เป็นบรรยากาศแค่นี้นะครับ คนหลายคนหลายพูดอ่ะ เอาซ้ำนี้ก็ได้ครับเด้อ ขอบคุณครับ